สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีจอ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน เรามาดูกันนะคะว่าชาวปีจอค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์จะย้ายราศีนะคะดาวศุกร์จะย้ายราศี ตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ก็คือหมายถึงโอกาส นะคะ ในเรื่องของช่องทางการเงิน นะคะ จะมีโอกาสมากๆ ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ การติดต่อการเจรจาต่างๆ นานา น่าจะส่งผลดีกับชาวปีจอ นะคะ ดาวพุธเนี่ย ชาวปีจอ ดาวพุธเป็นเลขประจำปีนักษัตรคุณนะคะ ก็การติดต่ออะไรใดๆ ก็น่าจะมีผลดีนะคะ หรือบางท่านก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมหรือคุณอาจจะต้องมีการติดต่อดีลงานต่างๆ นานากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางท่านมองในมุมกลับก็อาจจะหมายถึงการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้นะคะ ดาวอาทิตย์ไปเล็งกับดาวพฤหัสก็เป็นคู่มิตรใหญ่อีกนะคะ ตรงนี้ก็เกิดผล ส่วนดาวอาทิตย์ไปเล็งมฤตยูก็อาจจะหมายถึงอะไร จุดเปลี่ยนได้นะคะ โอกาสเปลี่ยนแปลงได้ โอกาสการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ ในเรื่องของช่องทางหารายได้ของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวปีจอค่ะนะคะ แต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ย้ายกลางเดือน ออกจากตำแหน่งนิดแล้วนะคะ ก็อาจจะหมายถึงออกจากตำแหน่งเสื่อมอะไรทุกอย่าง มันก็น่าจะเริ่มคืบหน้า เริ่มก้าวหน้า เริ่มมีโอกาสนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมของชาวปีจอจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ชาวปีจอทุกท่านโชคดีนะคะ โอกาสค่ะ โอกาสมา การเงิน ความสมหวัง ความสำเร็จ การวางแผนนะคะ ใครที่ต้องการวางแผนการลงทุนนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยโอกาสเนี่ยมันมาแล้วนะคะ หรือคุณวางแผนมาแล้ว คุณก็อาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณวางแผนนั้น มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้น ก็มันจะนำพาโอกาสความสมหวังความสำเร็จ บางท่านจะมีโชค โชคใหญ่ โชคบ้าน โชคเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวได้ไหม ได้นะคะ หรือบางท่านได้ข่าวดีบางสิ่งบางอย่างได้ หรือบางท่านได้โชคทรัพย์บางสิ่งบางอย่างได้ บางท่านได้อะไรดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวได้ไหม ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของคนใกล้ตัวนะคะ บางท่านก็อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่กับใกล้ตัวนะ ใกล้ตัวในสายงาน บางท่านทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนก็น่าจะมีปัญหากับใครบางคนนะคะ กับใครบางคน แต่เราก็มองว่าปัญหาตรงนั้นน่ะ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า น่าจะคลี่คลาย เพราะอย่างน้อยๆ บางท่านก็มีการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะคะ บางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้เกิดขึ้น การมีความหวังโอกาสใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะเกิดขึ้น เพราะบางท่านเบื่อหน่าย เบื่อเซ็ง จะออกจากปัญหาละ ปัญหาก็คือย้ายงานออกงานเปลี่ยนงานนี้แหละนะคะ ใครที่ทำการค้าการติดต่อเจรจาอะไรต่างๆนานา ย่อมส่งผลดีให้กับชาวปีจอ นะคะคู่ค้าคู่ธุรกิจการติดต่อต่างๆย่อมดีมากๆนะคะในช่วงนี้โอกาสการเริ่มต้นโอกาสการลงทุนอะไรใหม่ๆในงานที่คุณหวังมันก็จะเป็นรูปธรรมที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของโชคบางท่านก็จะมีโชคนะคะบางท่านมีโชคฟลุกโชคเสี่ยงแต่บางท่านจะมองในมุมมองว่าคุณกำลัง มีในเรื่องของ การเงินมาจากการลงทุนเสี่ยงๆอีกหนึ่งช่องทางการเงินอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณก็ต้องวางแผนคุณก็ต้องรอบคอบ คุณก็ต้อง รู้เรื่องนะคะต้องรู้เรื่องก็คือต้องมีความรู้นะคะ ส่วน ความรักนะคะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะและก็อาจจะมีโอกาสมากๆเลยช่องทางงานใหม่ๆโอกาสการเงินช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้ นะคะคู่รักครอบครัวส่วนบางคู่รักบางครอบครัวก็จะมีข่าวมงคลด้วยส่วนบางท่านก็จะมีโชคในครอบครัวก็อาจจะหมายถึงการได้อะไรก็ได้นะคะในครอบครัวเกิดขึ้น ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก จะมองในมุมมองที่ว่า ให้ประคับประคองกันไปดีๆนะคะใครที่มีปัญหาความรักก็ต้องประคับประคองค่ะส่วนบางท่านก็ไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอะนะคะหรือตรงนี้อาจจะเป็นคุณเป็นผู้กระทำก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้กระทำก็ระวังแฟนคุณจับได้นะถ้าคุณ นอกลู่นอกทางน่ะนะคะตรงนี้ส่วน คนโสดมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วค่ะแต่เรามองว่าชาวโสดคุณค่อนข้างจะช่างเลือกเป็นพิเศษนะคะชาวปีจอคุณอาจจะต้องเลือกสเปคเลือกแบบโอ้โหทุกอย่างเราก็มองว่าคุณก็น่าจะเป็นคนโลกส่วนตัวด้วยนะคะการที่มีใครหรือจะเริ่มต้นชัดเจนกับใครหรือจะมีใครเข้ามาจีบคุณก็ต้องเลือกอารมณ์ประมาณนั้นทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวจอค่ะแต่ละเลือกโชคไม่คาดคิดสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคะการติดต่อการเจรจาส่งผลดีงานมีโอกาสนะคะงานมีโอกาสการติดต่ออะไรต่างๆนานาธุรกิจติดต่ออะไรต่างๆนานาก็ย่อมส่งผลดีบางท่านมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ๆนะคะตรงนี้ทีนี้เรามาดูกันใครรองาน จะมีข่าวดีนะคะบางท่านรอในรูปแบบ ส่งเสริมรอในรูปแบบเส้นสายนะคะ มาดูกันค่ะ งานชาวจอ บางท่านเข้ามาฟังอาจจะไม่ตรงนะคะเพราะว่าหนึ่งนักษัตร มีตั้งหลายราศีหนึ่งนักษัตรมี12ราศีนะคะตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับบางท่าน เป็นการเปิดแบบสาธารณะพูดทุกคลิปพูดทุกครั้งบางท่านเข้าใจว่าเป็นดวงของตัวเองโอ้โหเป็นตุเป็นตะ อะไรบางทีอะค่ะนะคะบางทีคุณก็มองว่าไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีอะไรอย่างงู้นไม่ดีหมดบางทีนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเปิดแบบสาธารณะ อะไรที่เขาบอกมาว่าไม่ดีเราก็อย่าประมาทอะไรที่เขาว่าดีเราก็รับเอาไว้นะคะ งานค่ะ <coughs> ใครรองานใครว่างงาน บางคนว่างงานมานะคะ มีโอกาสสมหวังแล้วนะใครว่างงานมาเนี่ยแล้วก็บางท่านจะมีโอกาสไฟกันกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวในสายงานด้วยนะคะแล้วก็บางท่านรู้สึกโดนกดดัน อึดอัดมากโดนกดดัน อารมณ์ประมาณนั้น ใครอึดอัดใครโดนกดดันก็จะมีโอกาสนะคะมีโอกาสตัดสินใจมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆ เกิดขึ้นบางท่านทนทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนนะคะทำแบบเพราะภาระเพราะหน้าที่เพราะความรับผิดชอบหมดจิตหมดใจหมดอารมณ์เซ็งเบื่ออย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะมีโอกาสแล้วล่ะตัดสินใจละเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานเริ่มต้นงานใหม่นะคะเป็นจังหวะความคิดเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะจุดจบของสิ่งเก่าๆงานเก่าๆเพื่อเริ่มต้นงานใหม่นะคะใครรองานใหม่ก็จะสมหวัง ใครติดต่องานใหม่ ก็จะมีคนเข้ามาส่งเสริมเข้ามาช่วยใครที่ต้องร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็จะมองในมุมแบบนี้นะถ้าใครที่ต้องร่วมหุ้นลงทุนอะไรใหม่ๆตกลงกันดีๆนะคะมันมองในสองแง่ได้บางท่านเดี๋ยวจะมีปัญหากับผู้ร่วมลงทุนแต่บางท่านก็อาจจะกำลังคิดว่าเอ๊ะเราจะร่วมดีหรือเราจะลุยคนเดียวดีก็ได้นะคะก็ต้องตัดสินใจให้รอบคอบ เพราะบางท่านมีปัญหากับ ทีมงานหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านก็จะมีใครที่ร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครเอาไว้ก็ระวังมีปัญหากับทีมงานหุ้นส่วน โอเค การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการจบ จากเก่าๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโชคใหม่ๆโชคงานใหม่ข่าวดีงานใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวปีจอด้วยนะคะชาวปีจอบางท่านได้โยกย้ายไปไกลๆก็มีบางท่านไม่ได้ออกงานแต่ตัวเองโดนได้โยกย้ายไปไกลๆอ่ะฉันต้องการโยกย้ายไปไกลๆหรืออยู่ดีคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปติดต่องานทางไกลก็ได้นะคะตรงนั้นก็เกิดขึ้นได้เช่นกันใครที่คาดหวังว่าตัวเองอยากจะเรียนรู้เอ๊ะฉันทำงานเนี่ยฉันต้องการพัฒนาถ้าทำแบบนี้ย่ำอยู่กับที่แน่นอนต้องการพัฒนาต้องการเรียนรู้การเรียนเพิ่มเติมได้ไหมได้การเรียนรู้ระดับสูงได้ไหมได้หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้คุณก็อาจจะมีโอกาสการเรียนรู้นะคะ <coughs> มาดูในตำแหน่งการเงินค่ะชาวปีจอเป็นยังไงบ้างตำแหน่งการเงินของชาวจอนะ การเงินการทองเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ การเงินมีช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนค่ะถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหากับใครการเงินแต่เราก็มองว่าคุณเอาตัวรอดได้ นะคะและเราก็มองว่าตอนนี้คุณกำลังจะมีโอกาสช่องทางการเงินช่องทางอื่นๆงานคู่ขนานงานส่วนตัวนะคะงานเพิ่มเติมงานที่3งานที่4และบางท่านจะมีโอกาสมากๆในเรื่องของการแสวงหาเงินจากการลงทุนเสี่ยงๆแต่การลงทุนเสี่ยงๆถ้าคุณคิดว่าคุณมีความรอบรู้แล้วโอเคอันนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าใครยังไม่รอบรู้คุณก็ต้องรอบรู้ก่อนนะคะต้องเรียนรู้ต้องรอบรู้ก่อน บางท่านจะมีโชคจากคนใกล้ตัวนะคะการเงินการทองบางท่านได้เงินจากอากาศเงินต่างถิ่นแดนไกลเงินออนไลน์นะคะได้ด้วยนะคะการทำงานหาเงินออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางก็เป็นช่องทางรายได้ของคุณ <coughs> บางท่านได้เงินทางไกล นะคะบางท่านได้เงินทางไกลบางท่านรอคอยเงินเก่าๆบางท่านมีในเรื่องของปัญหาเอกสารปัญหาธุรกรรมการเงินคดีความการเงินอย่างเงี้ยบางท่านก็รอคอยเงินตรงนั้นอยู่ก็มีเพราะบางท่านก็มีในเรื่องของคดีความการเงินนะการฟ้องร้องเงินอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป นะคะ คดีความ การถูกโกงอะไรอย่างนั้นอะอารมณ์ประมาณนั้นช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเป็นเรื่องของการต่อสู้นะคะการต่อสู้คดีความตรงนั้นคุณก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บางท่านก็มีในเรื่องของการเดินเรื่องเดินเอกสารนะคะการเดินเรื่องเดินเอกสารบางสิ่งกับทรัพย์บางอย่างก็ได้นะคะอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครดีที่สุดในเรื่องของการเงินการทองเท่านั้นเองค่ะนะคะของชาวปีจอแล้วก็ชาวปีจอจะมีโชคโชคฟลุกโชคเสี่ยงด้วยนะคะโชคฟลุกโชคเสี่ยง โชคในเรื่องของการ โชคฟลุกโชคเสี่ยงหนึ่งส่วนแต่ส่วนหนึ่งมาจากการทำงานการเอาตัวรอดการแสวงหาการได้งานการทำงานอีกหนึ่งช่องทางนะคะช่องทางงานเสริมอะไรของคุณที่คุณอยากจะทำบางท่านอยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านค้าเปิดร้านอะไรของคุณอันนี้ก็เด่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสการลงทุนนะคะเป็นโอกาสการขยายเป็นโอกาสที่คุณกำลังจะมีโอกาสช่องทางรายได้นะคะเพิ่มเติมนะคะตรงนี้ ชาวจอบางท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะ บางท่านจะได้เงินทางไกล นะคะบางท่านจะมีโอกาสมีโชคในเรื่องของการได้รถใหม่ก็มี บางท่าน ได้งานไปที่ใหม่ได้รถประจำตำแหน่งด้วยเท่าที่เห็น นะคะโอเคจะมองในมุมมองว่าบางท่านจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของโชคบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับ มูเตลูอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยโชคมันโชคมานะคะ แล้วก็บางท่านใครหวังอยากจะได้บ้านได้รถจะมีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะ ใครอยากจะปรับปรุงบ้านใครอยากจะขยายบ้านโอกาสมาทั้งนั้นในช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นโชคชีวิตแต่บางท่านได้บ้านไปเลย แล้วบางท่านได้โชคดีคืองานใหม่ที่รอคอย คุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังก็หมายถึงการมีเส้นมีสายดวงอุปถัมภ์เกิดนะคะของชาวจอ ดวงเสี่ยงโชคมานะคะ sense common sense บางทีตัวเองมี sense นะแต่พอถึงเวลาตัวเองลืม ก็มีนะถึงเวลาอุ้ยลืมเสี่ยงโชคอะไรอย่างนั้นอะ ส่วนบางท่านเงินช่วงนี้ใครต้องการรวบรวมเงินใครต้องการโกยเงิน โอกาสค่ะความสามารถของคุณมีความสามารถพิเศษด้วยความสามารถที่คุณกำลังจะมีช่องทางการเงินเข้ามาหมุนเวียนช่องทางอื่นนะคะช่องทางอื่น ก็น่าจะเป็นโชคชีวิตของคุณตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครต้องการมีบ้านมีทรัพย์มีบ้านมีรถได้ใครต้องการเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านออกไปไกลๆก็จะมีโอกาสบางท่านได้เดินทางไกลไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอารมณ์ประมาณนั้นหรือได้ไปไกลๆนะคะได้งานไกลๆแล้วได้ไปไกลๆไกลตรงนี้อาจจะไม่ใช่ไกลต่างประเทศ ไกลต่างจังหวัดตจวได้ทั้งนั้นนะคะโอเคโชคมาค่ะโอกาสใหม่ๆจะสร้างความสำเร็จความก้าวหน้าให้กับคุณ ใครที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็จะมีโอกาสความก้าวหน้าจุดเปลี่ยนมาสุขภาพร่างกายชาวจอ ชาวจอระวังนิดนึงนะคะบ้านหมุน หน้ามืด ชาวจอทานอะไร ทานอาหารอะไรอย่ารีบร้อน ระวังสำลักด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายน่ะ แล้วก็ จะมีในเรื่องอะไรอีก บางเคสอาจจะมีในเรื่องของการรักษาสุขภาพการผ่าตัดผ่าเจาะเล็กๆน้อยๆผ่าสัน เสริมความงามก็ว่ากันไปอันนั้นก็อยู่ในตระกูลผ่าตัดผ่าเจาะนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็การประมาทเลินเล่อ การทำอะไร นะคะการทำอะไรต้องระวัง ระวังของคุณวางในบ้านของคุณคุณวางอะไรไว้ที่สูงคุณวางอะไรไว้ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังของหล่นใส่ด้วยเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะมีโชคด้วยค่ะมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ นะคะ โชคตรงนี้1โชคอุปถัมภ์โชคตรงนี้โชคฟลุกโชคเสี่ยงนะคะตรงนี้ก็ได้ด้วยแล้วใครทำงานรับจ็อบมีโอกาสมากๆบางท่านได้จ็อบใหญ่ บางท่านได้โปรเจกต์ใหญ่นะคะชาวจอ คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวมาดูกันค่ะ ใครรอคอยการปรับขึ้นตำแหน่งมีโอกาสมากๆเลยนะ หรือการทำอะไรคือคุณรออะไรก็ได้คุณจะได้โอกาสตรงนั้น คุณรอในสิ่งที่คุณรอเนี่ยคุณจะมีโอกาสความสำเร็จจากการรอตรงนั้นอยู่นะคะหรือคุณรอเปลี่ยนงานรองานย้ายงานรอออกงานก็ว่ากันไป คุณก็จะมีเกณฑ์การออกงานย้ายงานเปลี่ยนงาน บางท่านได้เดินทางช่วงนี้ มีโอกาสได้เดินทางเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเปลี่ยนบรรยากาศบ้างทำงานหนักหักโหมมาเป็นปีแล้ววันหยุดยาวลองวีคเอนใช้วันหยุดลาพักร้อนให้คุ้มก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางได้พักผ่อนบ้างนะคะระวังสุขภาพร่างกายเท่านั้นเองสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นใครก็ได้ในครอบครัวเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะหรือตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องสุขภาพร่างกายเลยสุขภาพจิตเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เด่นในเรื่องของการเดินทางเด่นในเรื่องของการอยากจะได้รถใหม่ก็มีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสด้วยนะบางท่านก็อยากจะมีรถใหม่ ทำอะไรร่วมกัน นะคะบางครั้งบางคราวมันมีลิ้นกับฟันบ้างที่มันผิดผิดใจใจกันถ้าคุณทำอะไรร่วมกันแต่การทำอะไรร่วมกันมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าส่งเสริมโอกาสถ้าทุกอย่างมันเริ่มต้นไปแล้วก็ต้องพยายามสร้างโอกาสสร้างความสำเร็จนะคะอย่าท้ออย่าแท้เท่านั้นเองลุยโอกาสก็มาแต่ถ้าคิดอยากจะทำอะไรร่วมกันปรึกษาหารือร่วมกันนะคะแล้วก็ลุยแล้วก็สร้างโอกาสก็มาใครที่ทำงานส่วนตัวธุรกิจทำธุรกิจการค้าการขายคู่แข่งทางการตลาดเยอะ คุณต้องทำยังไงล่ะที่ธุรกิจของคุณหรืองานค้างานขายของคุณจะไปรอดคุณก็ต้องมีแนวมีความคิดปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไงนะคะตรงนั้นปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะของชาวจอสำหรับคู่รักครอบครัวแต่คู่รักครอบครัวรู้สึกว่าการเงินความมั่นคงมานะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างล่ะเป็นภาระตามตัวแหละนะคะค่าใช้จ่าย จ่ายออกเยอะหน่อยจ่ายไปกับลูกจ่ายไปกับบริวารจ่ายไปกับการลงทุนจ่ายไปกับของเสียหายนู่นนี่นั่น นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันการทะเลาะกัน การเบื่อหน่ายต่อกัน อารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนาย ความรักเอ๊ะทำไมมันมีแต่ปัญหาทำไมมันไม่ดีขึ้น นะคะให้คุยกันให้ดีๆ ให้คุยกันให้ดีๆปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าคุยกันไม่ดีไม่ปรับความเข้าใจกันเลยนะคะตอนนี้เบื่ออารมณ์เบื่อไม่อยากจะคุยเขาไม่อยากจะคุยกับเราเราไม่อยากจะคุยกับเขา ระวังการเว้นระยะห่าง แล้วการเว้นระยะห่างมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการห่างเหินนะคะตรงนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็บางท่านก็มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์การแทรกแซงในความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่มือที่สามแต่อาจจะเป็นบุคคลอื่นได้ นะคะมีการแทรกแซงปัญหามันก็เกิดการผิดใจกันมันก็เกิดนะคะก็ให้ปรับความเข้าใจกันดีๆนะคะเรื่องมันจะไม่เกิดนะคะ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความรักไม่ดีขึ้นเลยวนลูปเดิมแต่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย นะคะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ประคับประคองกันไปให้ได้ รักกันก็ต้องประคับประคองหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องประคับประคอง ต้องคุยกันด้วยเหตุผลคนหนึ่งแรงมาอีกคนหนึ่งแรงกลับโอ้โหมันจะเหลือเหรอนะคะมันไม่เหลือนะถ้าแรงกันไปแรงกันมาบางทีวันนี้เรามีอารมณ์ทิฐิใส่กันทะเลาะกันพรุ่งนี้อ่ะ เขาเงียบหายหรือเราเงียบหายอีกฝ่ายหนึ่งก็ทุกข์ร้อนแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทิฐิใส่กันนะคะ คนโสด ชาวโสดบางท่านก็ ทุกข์ใจนะ กับอดีตนะ บางท่านกำลังจะกลับมาเติมเต็มตัวเองบางท่านกำลังจะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่การปลดปล่อยการปล่อยวางการจำยอมการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วชีวิตของคุณเหมือนคนเริ่มต้นใหม่มันก็คือโอกาสทางเลือกใหม่โอกาสของความอย่างน้อยๆทางเลือกใหม่ของคุณก็คือหนึ่งแหละ การปลดปล่อยจากความทุกข์ก็คือความสบายใจละหนึ่งนะคะอีกหนึ่งทางก็คือต่อไปนี้คุณก็อาจจะมีโอกาสได้คุยกับใครใหม่ๆแต่การคุยกับใครใหม่ๆคุณก็อาจจะยังไม่คาดหวังเพราะคุณอาจจะยังไม่กล้าคาดหวังไม่กล้าทุ่มใจมากอารมณ์ประมาณนั้นได้เพราะกลัวการผิดหวังเพราะคุณอาจจะเคยผิดหวังมาแล้ว ส่วนในบางเคสจะได้พบคนไกลนะคะได้พบคนไกลคนคุยคนไกลแต่การคุยคนไกลบางครั้งบางคราวคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะการคุยกับคนไกลแล้วมันจะมีโอกาสไปต่อหรอมันก็ได้แค่คุยกันแบบนี้ป่ะบางคนก็คิดมากแบบนี้ นะคะบางคนก็คิดมากเอ๊ะคุยกับคนไกลเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเราจะมีโอกาสได้ไปต่อหรือเปล่าบางคนกำลังคิดมากบางคนก็กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะมีคนเข้ามาจีบเราแล้วเป็นคนไกลอย่างเงี้ย บางคนก็กำลังตัดสินใจว่าจะคุยต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ส่วนในบางเคสไม่เปิดใจจริงๆค่ะ อารมณ์เศร้าหม่นหมองคิดถึงอดีต แต่อยากจะให้คิดว่าชีวิตของคนเราทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีขึ้นมีลงถ้าเราทุกข์กับอดีตความรักมา เราไม่ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหาความสุขใส่ตัวเองก็ได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเปลี่ยนบรรยากาศนะคะอะไรดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะของชาวจอค่ะจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโอกาสมานะคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักทางเลือกใหม่เข้ามาทางนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ฟ้องมาว่าอยู่ที่ความคิดของคุณคนเดียวเลยค่ะว่าคุณจะเริ่มต้นไหมว่าคุณจะเริ่มต้นกี่โมงว่าคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะคะเพราะบางท่านยังมีอดีต โอเคนะคะเขารอได้ถ้าคนที่เขามาจีบคุณเขารอได้ นะเขารอได้แต่อย่าให้รอนาน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นรอได้แต่อย่ารอนานนะหรือเขารู้สึกว่าถ้าเขากับคุณเข้ากันด้วยดีมันก็ยังมีอนาคตอะไรดีๆเกิดขึ้นในภายภาคหน้าแต่ถ้ามาจีบกันแล้วคุยกันไม่ดีเข้ากันไม่ดีก็ไม่เป็นไรต่างคนก็ต่างแยกย้ายนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนี่คือคนที่กำลังจะเข้ามาหาชาวปีจอนะคะบางท่านได้คนมีตำหนิก็ไม่เป็นไรค่ะสถานะ ตำหนิได้นะคะโสดได้ไกลได้ไอ้ตำหนิอ่ะไอ้ตำหนิคำว่าตำหนิเนี่ยคนมีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วพ่อไม่ อันนั้นสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติวิสัยมันเป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วนะคะแต่ตรงนี้จะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะได้พบคนไกล นะคะพบคนไกลได้นะ แต่อย่างเช่นที่บอกการคบกันการจีบกันถ้าไปต่อก็โอเคถ้าไม่ไปต่อก็แยกย้ายก็แค่นั้นนะคะแต่เรามองว่าคุณกำลังจะได้คนไกลด้วยชาวปีจอนะ หรือการเปลี่ยนงานการได้เดินทางไปดูงานไปทำงานได้หมดทั้งนั้น แล้วก็บางท่าน จะมองในมุมแบบนี้ คุณอาจจะได้ใครเก่าๆที่เคยรู้จักก็ได้นะคะที่เคยไกลจากคุณไปแล้วโผล่เข้ามาก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนรู้จักได้นะคะ การเปิดโอกาสให้กับตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคนเราต้องเรียนรู้ชีวิตของคนเรามันได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะไม่ต้องไปหวังอนาคตอะไรมากมายเอาแค่หวังวันนี้เราอะเริ่มต้นใหม่ก็พอละนะคะชาวโสดโอเคหวังเริ่มต้นใหม่ก็พอแล้ว ทุกอย่างมันก็จะ smooth ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามเขาเรียกอะไรตามเวลาตามการเปลี่ยนแปลงเองแหละนะคะเพราะบางท่านทุกข์ใจกับอดีตมานะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ชาวโสดมีคนมีตำหนิค่ะนะคะมีคนมาขายขนมจีบค่ะ ทั้งนี้อยู่ที่คุณแล้วนะ หรือบางท่านมีคนเข้ามาคุณคบซ้อนก็ได้ นะคะการคบตรงนี้คุณยังไม่เป็นแฟนกับใครเนี่ยคุณอาจทุกคนมีสิทธิ์เลือกคนที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะคะมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงจังหวะเลือกก็ได้นะคะตรงนี้มีค่ะมีรักเข้ามานะคะชาวจอ รักออนไลน์รักทางไกลได้ทั้งนั้น รักคนรู้จักเก่าๆได้ด้วย งานจะมีโอกาส เริ่มต้นงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆงานใครไม่ได้เริ่มต้นใหม่ระวังมีปัญหาขัดแย้งความกดดัน ต่างๆนานาความขัดแย้งต่างๆนานา นะคะแต่เรามองว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครทำออนไลน์ใครอยากจะทำออนไลน์เริ่มต้นลุยสร้างโอกาสก็มาโลกสมัยเปลี่ยนแปลงเขาฟ้องมาอยู่แล้วโลกเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนเราต้องมีสิ่งใหม่ๆเข้าหาตัวเองด้วยนะคะตรงนี้ โอเคส่วนในเรื่องของ ความรักนะคะความรักค่ะคนที่มีปัญหาต่อกันนะระวังการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันนะคะ ให้คุยกันดีๆนะคะคุยกันไม่ดี บอกแล้วว่าทิฐิไม่ช่วยอะไรทิฐิจะทำให้เปลี่ยนแปลงนะคะส่วนชาวโสดมีคนมาค่ะเสน่ห์เนื้อหอม มีความรักเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเพราะบางท่านก็ยังไม่กล้าจะ ตัดสินใจหรือไว้วางใจซะทีเดียวอ่ะบางท่านก็กังวลมากมายนะคะแต่เรามองว่าโอกาสความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นและบางท่านก็ดีไปเลยก็มีนะคะบางท่านก็ดีไปเลยค่ะมีโอกาสนะคะถ้าความรักตรงนี้วันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกคุณมั่นใจละโอเคและครั้งนี้มั่นใจว่าจะได้ไปต่อ วันข้างหน้าความรักก็น่าจะมีโอกาสที่ดีๆนะคะในอะไรที่มันเชิงลักษณะที่ว่ามั่นคงกว่าเดิมชัดเจนมากกว่าเดิมนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะชาวจอ1เดือนเต็มนะคะ1เดือนเต็ม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จนะคะคิดเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆงานอะไรใหม่ๆโอกาสก็มานะคะตรงนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะที่ยังติดตามรับฟังรับชมชาวจอเลขประจำตัวปีนักษัตริย์คือเลข4นะคะ ท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ลองพิมพ์เข้ามาได้นะคะเพราะจะได้ทราบว่า ยังมีคนรับฟังอยู่นะคะยังมีผู้รับฟังยังมีคนรับฟังเรามาถึงตรงนี้นะคะขอขอบคุณมากๆ FC ทุกๆท่านเลยค่ะนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน นะคะแล้วก็กันยังคาดหวังยังเป็นกัลยาณมิตรต่อกันแบบนี้เสมอไปนะคะปีนี้หรือเวลาแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วคิดจะทำอะไรลุยสร้างสู้ นะคะจุดเปลี่ยนชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ